มานี่เลยสาวสวย Miss Beauty and Humble ปีที่แล้วนั่นเอง สวัสดีค่ะคุณ สวัสดีค่ะอันนี้นำชื่อคุณผู้ชมทางบ้านก่อนค่ะ
ชื่อดารวีโกมินนะคะ เป็น Miss Beautiful Harbor 2022 ปีที่แล้ว
ว้าววันนี้มาร่วมงานนะคะแสดงความยินดีกับเวทีนี้ก่อน
ใช่ แสดงความยินดีมาร่วมงานแสดงความยินดีกับรุ่นน้องค่ะแอบเชียร์ทุกคนเลย
อ่ะฮะ
ปีนี้คืออยากบอกว่าสวยกันทุกคนและความสามารถ สุดๆกันไปเลยค่ะ
อืม มีใครอยู่ในดวงใจไหมแต่ละคนแบบว่าปังๆทางงาน performance เต็มมาก
อืม คือต้องอุบอิบไว้ก่อนในใจได้ไหมจะบอกตอนนี้ได้ไงคะไม่ได้ต้องไปติดตามชมกันในงานจะดีกว่าค่ะ
อ่า ได้เลยอ่ะเรามาอัปเดตก่อน หลังจากที่ได้คว้ามงกุฎไปแล้วของปีที่แล้วทำอะไรบ้างกิจกรรม
ค่ะ ก็กิจกรรมใช่ไหมคะก็มีทางกองใช่ไหมคะก็จะมีให้เรามีแผนให้เราไปร่วมงานต่างๆค่ะก็แบบงานเปิดตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะงานโชว์ต่างๆค่ะ
อือหือ อืม อืม ได้เลยอ่ะกล่าวถึงผู้เข้าประกวดปีนี้ก่อนให้ปฏิบัติหน้าที่ค่ำคืนนี้ให้เต็มที่ก่อน
ก็ฝากถึงน้องๆด้วยนะคะอยากจะบอกว่าในนามของรุ่นพี่อยากจะให้น้องๆทำวันนี้ให้ดีที่สุดค่ะเพราะมันเป็นวันเดียวของเราค่ะแสดงศักยภาพออกมาให้เต็มที่กันไปเลยค่ะ
ได้เลยฝากไอจีติดตามผลงานก่อนเลย
IG นะคะดารวีโกมินค่ะคลิกเข้าไปได้เลยค่ะ
ได้เลย ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย